สวัสดีค่ะ พบกับวิชาภาษาไทยคุณครูนุ้ยนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเนื้อหาในเรื่องของคำควบกล้ำกันนะคะ ให้เด็กพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันเลยค่ะ ชนิดของคำควบกล้ำและการเขียนคำอ่าน คำควบกล้ำแบ่งเป็น2ชนิดคือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำแท้จะควบด้วยรอเรือ ลอลิง วอแหวน ออกเสียงพยัญชนะต้น2ตัวพร้อมกัน ควบด้วยรอเรือ เช่น พริก พระ แปรง ควบด้วยลอลิง เช่น ไกล คลอง ขลุ่ย ควบด้วยวอแหวน เช่น ไกว ขวัญ ความ การเขียนคำอ่านคำควบกล้ำแท้ พยัญชนะต้นเขียนควบกล้ำเหมือนเดิม เช่น คลอง อ่านว่าคลอง คอควายควบกับลอลิง เวลาเขียนคำอ่านให้เขียนเหมือนเดิมนะคะ ตัวสะกดให้เขียนให้ตรงมาตรา เช่น ควาน อ่านว่าควาน ยอหญิงอยู่ในแม่กน เพราะฉะนั้นเมื่อเขียนคำอ่านจะต้องเขียนเป็นนอหนูนะคะ เพราะออกเสียงนอหนูนั่นเองค่ะ หากเป็นคำที่เป็นคำสองพยางค์ขึ้นไปให้ขีด เช่น กว้างขวาง อ่านว่ากว้าง ขีดขวางนะคะ ขีดหนึ่งพยางค์แล้วขีดนะคะ ถ้ามีหลายพยางค์ต้องมีขีดตรงกลางด้วยนะคะ เมื่อเขียนคำอ่าน คำควบกล้ำไม่แท้ ควบด้วยรอเรือ ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกตัวเดียว เช่น สร้าง อ่านว่าสร้าง จริง อ่านว่าจริง เศร้า อ่านว่าเศร้า ไซอ่านว่าไซ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคำควบกล้ำไม่แท้จะไม่ต้องออกเสียงรอเรือนะคะ ออกเสียงแค่พยัญชนะต้นตัวแรกตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ทอทหารรอเรือออกเสียงซอโซ่ ซับอ่านว่าซับ ทรายอ่านว่าทราย แทรกอ่านว่าแทรก ทรงอ่านว่าทรง คำไหนที่เป็นทอทหารรอเรือควบกล้ำให้แทนด้วยซอโซ่เลยค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้มักจะขึ้นต้นด้วย จอจานรอเรือ ซอโซ่รอเรือ สอสรารอเรือ สอเสือรอเรือ และทอทหารรอเรือจะออกเป็นเสียงซอโซ่นะคะ เด็กๆสังเกตได้เลย ถ้าเราเรียนเรื่องคำควบกล้ำและคำใดขึ้นต้นด้วยพยัญชนะต้นเหล่านี้ จะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ การเขียนคำอ่านคำควบกล้ำไม่แท้ เขียนแค่พยัญชนะต้นตัวแรก ไม่ต้องเขียนรอเรือนะคะ จอจานรอเรือ เขียนเป็นจอจาน เช่น จอรออีงอจริง อ่านว่าจริง ไม่ต้องเขียนรอเรือค่ะ ซอโซ่รอเรือ เขียนเป็นซอโซ่ เช่น ไซอ่านว่าไซไม่ต้องเขียนรอเรือนะคะ สอสรารอเรือ เขียนเป็นสอเสือ เช่น เศร้า อ่านว่าเศร้า สอสราจะเขียนเป็นสอเสือแทนค่ะ สอเสือรอเรือ เขียนเป็นสอเสือ เช่นสร้อย อ่านว่าสร้อย ทอทหารรอเรือจะเขียนเป็นซอโซ่นะคะ เช่นทอรอโองอทรง อ่านว่าทรง ตัวสะกดให้เขียนตรงมาตรา เช่น ซับอ่านว่าซับทอทหารรอเรือ เขียนแทนด้วยซอโซ่ พอพานอยู่ในแม่กบออกเสียงใบไม้ เขียนตรงมาตราเป็นซออะบอซับ ส่วนยอยักษ์การัน เวลาเขียนคำอ่านไม่ต้องเขียนคำที่เป็นตัวการันนะคะ เพราะเราไม่ได้อ่านออกเสียง ต่อไปนะคะ เศรษฐีสอรอเอสอเศษถออีถี อ่านว่าเศรษฐีคำนี้นะคะสอสลาเขียนแทนด้วยสอเสือ เศษออกเสียงดอเด็กนะคะ อยู่ในแม่กดเขียนดอเด็ก ส่วนถอฐานออกเป็นเสียงถอถุง ให้เขียนเป็นถอถุงแทนและตามด้วยสระอีนะคะ อ่านว่าเศรษฐี มีสองพยางค์ต้องมีขีดตรงกลางด้วยนะคะ หากเป็นคำที่เป็นสองพยางค์ขึ้นไปให้ขีด เช่น ฉะเชิงเทราอ่านว่า ฉะ ขีด เชิง ขีด และซอเอาเซาค่ะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมกันนะคะว่าคำต่อไปนี้เป็นคำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้นะคะคำควบกล้ำแท้จะกากบาทส่วนคำควบกล้ำไม่แท้จะขีดผิดนะคะ ขีดกากบาทค่ะคำแรกคำว่าทรายคำที่สองคำว่ากวาดเด็กๆลองช่วยกันตอบนะคะว่าสองคำนี้คำไหนเป็นคำควบกล้ำแท้และคำไหนเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ดูเฉลยนะคะ กวาดเป็นคำควบกล้ำแท้ค่ะ และทรายเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ เพราะขึ้นต้นด้วยทอทหารรอเรือออกเสียงซอโซ่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าเศร้าและควายคำใดเป็นคำควบกล้ำแท้ และคำใดเป็นคำควบกล้ำไม่แท้คะ มาดูเฉลยนะคะ เศร้าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ และควายเป็นคำควบกล้ำแท้ เพราะคำว่าเศร้าขึ้นต้นด้วยสอสรารอเรือนะคะ ไม่ออกเสียงรอเรือ เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ออกสอสราออกเสียงเป็นสอเสือ ส่วนควายเป็นคำควบกล้ำแท้ เพราะคอควายควบกับวอแหวน ออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวพร้อมกัน จึงเป็นคำควบกล้ำแท้ค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าแพรวพราวและจริงใจสองคำนี้เป็นคำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้คะ มาดูเฉลยนะคะ แพรวพราวเป็นคำควบกล้ำแท้และจริงใจเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ เพราะคำว่าแพรวพราวพอพานควบกับรอเรือ เป็นคำควบกล้ำแท้ออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวพร้อมกัน ส่วนจริงใจเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ เพราะจอจานรอเรือ ออกเสียงจอจานนะคะ ไม่ต้องออกเสียงรอเรือ เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ต่อไปนะคะ กล้วยหอมไซ คำว่ากล้วยหอมเป็นคำควบกล้ำแท้ค่ะ ส่วนคำว่าไซเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ กล้วยหอมกอไก่รอลิง ควบกล้ำกันออกเสียงสองตัวพร้อมกัน และไซ ซอโซ่รอเรือ ออกเสียงแค่ซอโซ่ค่ะ แทรกแซง แคร่ แคร่เป็นคำควบกล้ำแท้ และแทรกแซงเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ เพราะทอทหารรอเรือออกเสียงซอโซ่นั่นเองค่ะ สร้อย โกรธ คำว่าโกรธเป็นคำควบกล้ำแท้ เพราะรอเรือ กอไก่ควบกับรอเรือออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวพร้อมกัน โกรธเป็นคำควบกล้ำแท้ค่ะ ส่วนสร้อยเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ เพราะออกเสียงแค่สอเสือพยัญชนะต้นตัวหน้านะคะ ไม่ได้ออกเสียงรอเรือ จึงเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ พราย สร้าง คำควบกล้ำแท้คือคำว่า พราย เพราะคำว่าพรายพอพานควบกับลอลิงออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวพร้อมกัน คำควบกล้ำไม่แท้คือคำว่าสร้าง เพราะออกเสียงแค่สอเสือนะคะ ไม่ต้องออกเสียงรอเรือ เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ทรุดโทรม เพลิน คำที่เป็นคำควบกล้ำแท้คือคำว่า เพลินค่ะ พอพานควบกับลอลิงออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวพร้อมกัน ส่วนทรุดโทรมเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ เพราะทอทหารรอเรือออกเสียงซอโซ่ค่ะ ไกล ศรัทธา คำที่เป็นคำควบกล้ำแท้ได้แก่คำว่า ไกล เพราะกอไก่ควบกับลอลิงออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวพร้อมกัน ศรัทธาเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ เพราะสอศาลาออกเสียงเป็นสอเสือนะคะ ออกเสียงแค่ตัวแรก และไม่ต้องออกเสียงรอเรือ เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ควานช้าง ทราบ คำที่เป็นคำควบกล้ำแท้คือคำว่า ควานช้างค่ะ คอควายควบกับวอแหวน ส่วนทราบทอทหารรอเรือออกเสียงซอโซ่ เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ต่อไปเรามาลองทำข้อสอบกันดูนะคะ คำว่าทรายนะคะทราย ข้อใดเขียนคำอ่านถูกต้อง 1. ทาย 2. ทราย 3. ทะลาย ข้อไหนเขียนคำอ่านของคำว่าทรายได้ถูกต้องค่ะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ เฉลยนะคะคำว่าทรายเขียนตามข้อ 2 นั่นเองค่ะซออายอทราย เพราะทอทหารรอเรือออกเสียงซอโซ่นะคะ ต่อไป กระโปรง กระโปรง ข้อใดเขียนคำอ่านถูกต้อง ข้อ 1 กะโปง ข้อ 2 กะโปรง ข้อ 3 กระโปรง เฉลยนะคะ คำว่ากระโปรงเขียนคำอ่านตามในแบบข้อ 3 นั่นเองค่ะ เพราะกระโปรงกระโปรงเป็นคำควบกล้ำแท้ต้องเขียนพยัญชนะต้น 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ เศร้าโศก เศร้าโศก ข้อใดเขียนคำอ่านถูกต้อง 1. เศร้าโศก 2. เศร้าโศก 3. เศร้าโศก เศร้าโศกทั้ง 3 ข้อเลย แต่ข้อไหนที่เป็นการเขียนคำอ่านที่ถูกต้องนะคะ คำตอบก็คือข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ เพราะคำควบกล้ำไม่แท้ ถ้าเป็นสอสรารอเรือ ให้เราเขียนเป็นสอเสือนะคะ แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเขียนรอเรือนะคะ ข้อต่อไปค่ะคำว่าจริง ข้อใดเขียนคำอ่านคำว่าจริงได้ถูกต้องนะคะ 1. จรออีงอจริง 2. จออีงอจริง 3. จออาจะรออีงอลิงจะริง จริงเขียนยังไงคะเด็กๆ ข้อนี้ตอบข้อที่ คำอ่านที่ถูกต้องของคำว่าจริงคือข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ จออีงอจริง ไม่ต้องออกเสียงรอเรือนะคะ ต่อไปนะคะ ควาน ควาน ข้อใดเขียนคำอ่านถูกต้อง 1. ควอายอควาย 2. ควอานอควาน 3. คอานอคาน เฉลยก็คือข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ ควอานอควาน ต่อไปเรามาเฉลยแบบทดสอบที่เด็กได้ทำกันไปนะคะ ในหน้าที่ 107 และ 108 ค่ะ เด็กๆสามารถนำดินสอของตัวเองนะคะ ติ๊กถูกหรือติ๊กผิดได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาเฉลยแบบทดสอบกันนะคะ ในเรื่องของคำควบกล้ำในหน้าที่ 107 ถึง 180 ข้อที่คุณครูให้นักเรียนทำไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะใช้ดินสอระบายลงไปในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง ซึ่งเด็กๆได้ทำมาแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆตรวจข้อสอบของตัวเองนะคะ แบบทดสอบของตัวเองว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ ใช้ดินสอของตัวเองติ๊กถูกลงไปได้เลยนะคะ ข้อไหนผิดกากบาทและวงกลมข้อที่ถูกไปด้วยนะคะ ข้อ 1 ข้อใดคือคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำคือออกเสียงพยัญชนะต้น2ตัวพร้อมกันนะคะ 1. สลัด 2. ผลัด 3. ตะลิ่ง ข้อนี้พยัญชนะที่ออกเสียงควบกล้ำหรือออกเสียง2พยัญชนะ2ตัวพร้อมกันคือข้อที่2นะคะ ผลัดนะคะ ส่วนสลัดและตะลิ่งนะคะ จะเป็นคำที่เป็นอักษรนำนะคะ ต่อไปข้อที่2ข้อใดไม่ใช่คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ เขาถามไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องดูข้อที่ไม่มีคำควบกล้ำนั่นเองค่ะ 1. พริกจริง 2. ตลาดสลาย 3. สร้อยเพลิน ข้อนี้นะคะคำควบกล้ำจะต้องออกเสียง อักษร พยัญชนะต้นควบกันนะคะ เพราะนั้นข้อที่ไม่ใช่คำควบกล้ำคือข้อที่2ค่ะ เพราะออกเสียงตลาดและสลายจะเป็นอักษรนำนะคะ ข้อที่3คำในข้อใดไม่ออกเสียงรอเรือควบกล้ำ คำที่ไม่ออกเสียงรอเรือควบกล้ำคือข้อใดคะ 1. เศร้าสร้อย 2. โปรดปราย 3. แพร่พร้อม ข้อใดไม่ออกเสียงรอเรือคะคำควบกล้ำที่ไม่ออกเสียงรอเรือจะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ เพราะฉะนั้นคำควบกล้ำไม่แท้คือข้อที่1นะคะคำว่าเศร้ากับคำว่าสร้อยไม่ต้องออกเสียงรอเรือนะคะ ข้อที่4คำในข้อใดอ่านถูกต้อง 1. สระน้ำอ่านว่าสระน้ำ 2. สุดโทมอ่านว่าสุดโทม 3. นนทรีอ่านว่านนทรี ข้อนี้คำตอบข้อใดถูกต้องคะเด็กๆ เฉลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่2ค่ะทรุดโทรมอ่านว่า ทรุดโทรมนะคะ อย่างสระน้ำเนี่ยต้องเขียนว่าสออะสะขีดนออำนำไม่โทน้ำนะคะ นนทรีจะต้องเขียนว่านอโอนอนนทอทหารรอเรือเขียนแทนด้วยซอโซ่ นะคะจะเป็นนนทรีแบบนี้ ต่อไปข้อที่5ข้อใดไม่ใช่คำควบกล้ำเจอข้อสอบแบบนี้เด็กต้องระวังนะคะไม่ใช่ก็คือต้องดูข้อไหนที่ไม่ใช่คำควบกล้ำแท้ นะคะ เพราะนั้นเราก็จะต้องดูคำที่มันเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเอง นะคะคำควบกล้ำไม่แท้ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรบ้างนะคะเด็กๆจอจานรอเรือ สอเสือรอเรือ สอสรารอเรือ ซอโซ่รอเรือ และทอทหารรอเรือ ข้อไหนขึ้นต้นด้วยพยัญชนะต้นเหล่านี้คะ งั้นตอบข้อที่2นะคะ สร้างเสริม เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ข้อที่6ป้าพริ้งซื้อปลากราย และปลาสวายจากตลาดนัดมาผัดพริกมานับกันนะคะว่ามีคำควบกล้ำกี่คำ คำว่า พริ้ง ปลากราย ปลา และคำว่าพริกค่ะ ทั้งหมด4คำนะคะ1คำนะคะ มีคำควบกล้ำ1คำ 1เมื่อพูดจาปราศัยกับใครต้องพูดไพเราะ มาดูคำควบกล้ำกันนะคะ ปราศัย ใคร ไพเราะ ไพเราะไม่ใช่คำควบกล้ำนะไม่ใช่คำว่าเพราะนะคะ มีคำว่าปราศัยกับใคร ป้าสร้อยขายหมึกย่างที่หาดทราย มีคำว่าสร้อยและทราย ลุงแคนปรุงอาหารได้อร่อย มีคำว่าปรุง เพราะฉะนั้นประโยคที่มีคำควบกล้ำ1คำได้แก่ข้อที่3นั่นเองค่ะ ข้อที่8ข้อใดใช้คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำมากที่สุด มานับกันนะคะ ข้อที่1น้องขวัญปรับปรุงสูตรอาหาร เด็กๆลุยโคลนไปหาหอยแครง ผู้ชมปรบมือให้ลุงไทยพ่อเพลง ข้อที่มีคำควบกล้ำมากที่สุดนะคะนี่ขวัญปรับปรุงนะคะ มี3คำตอบข้อที่1นะคะ ข้อที่9ข้อใดมีคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ 1เด็กๆจับฉลากได้รางวัลใหญ่ 2ควานช้างกำลังอาบน้ำให้ช้างพลาย 3เด็กที่ฉลาดจะขยันอ่านหนังสือ ข้อใดมีคำพยัญที่มีพยัญชนะคำควบกล้ำนะคะ ตอบข้อที่2นะคะ ข้อที่10คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำข้อใดออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกทุกคำ คำควบกล้ำที่ออกเสียงพยัญชนะต้นแค่ตัวแรกจะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ เพราะนั้นเด็กๆต้องตอบข้อไหนคะ ที่ออกแค่เสียงพยัญชนะต้นตัวแรกทุกคำ เฉลยนะคะ ข้อนี้ตอบ 3 ค่ะ สร้างและแซงออกเสียงแค่รอเรือ เฉลยนะคะ ข้อนี้ตอบคำว่าสร้างและแซงออกเสียงแค่สอเสือไม่ออกเสียงรอเรือค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอฝากการบ้านเด็กๆไปด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านแล้วก็ทบทวนเนื้อหาเรื่องคำควบกล้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องสอบกันในวันพุธหน้านะคะ อย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ